สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อดวงใจเมืองคำ เป็นแม่อติกา ก่อนที่มารักษาที่นี่ ได้ไปผ่าตัดได้เจ็ดวัน เจ็ดวันแล้ว มาที่นี่ อาจารย์ให้ดูอุปกรณ์ แล้วดิฉันก็รู้สึกว่าสงสารลูกมาก เพราะว่าเพิ่งผ่าตัดมา ก็ได้ใส่อุปกรณ์ดาจมูกอีก แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ใส่ทุกวัน ตอนแรกๆก็ใส่ลำบากเหมือนกัน ย่าลูกก็ร้อง แม่ก็ใส่ยังไม่คล่อง เวลาลูกร้องก็แม่ก็กลัวว่าลูกเจ็บ พอใส่ไปใส่มา ก็ดิฉันก็เออรู้สึกเอ่อรู้สึกว่าคล่อง ใส่คล่อง ลูกก็ไม่ร้อง ลูกก็อืมลูกก็ไม่ร้อง แม่ก็ใส่คล่องขึ้น แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ใส่ตลอดมาค่ะเมื่อก่อนลูกดิฉันก็เป็นปากแหว่งเพดานโหว่เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากผ่าตัดแล้ว แม่อาจารย์ก็แนะนำให้ใส่ใส่ดันจมูกอย่างนี้ ตอนนี้ก็ลูกดิฉันก็จะหมดโดนสวย แม่ก็ภูมิใจค่ะอยากฝากบอกผู้ปกครอง ว่าทำตามที่หมอแนะนำเพื่อสุขภาพและอนาคตของลูกๆค่ะ